สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2025 ค่ะ วันนี้นะคะเรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าคืนนี้เนี่ยตลาดการเงินทั่วโลกเลย รวมถึงตลาดคริปโตด้วยกำลังจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจแค่ตัวเดียวเท่านั้นคำถามก็คือทำไมตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน หรือ ADP ในคืนนี้ ถึงได้สำคัญผิดปกติขนาดนี้ล่ะคะ ทั้งๆที่ปกติแล้วก็ไม่ใช่ตัวเลข non farm ตัวจริงด้วยซ้ำ
ครับ คือที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษก็เพราะจังหวะเวลาของมันเลยครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุม FOMC ของเฟดแล้ว ซึ่งสำคัญมาก ๆ แต่รอบนี้ดันไม่มีตัวเลขการจ้างงาน NFP ตัวจริงประกาศออกมาก่อนหน้าให้ดู
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วส่วนมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญที่สุดอย่าง PCE เนี่ย ก็จะประกาศคืนวันศุกร์นู่นเลย มันเลยทำให้ตัวเลข ADP ที่จะออกตอน3ทุ่ม15 นาทีคืนนี้ กลายเป็นเหมือนเป็นข้อมูลชิ้นสุดท้ายที่เฟดจะได้เห็นภาพตลาดแรงงาน ก่อนตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยกลายเป็นข้อมูลชี้เป็นชี้ตายในภาวะที่ไม่มีข้อมูลอื่นเลยสินะคะ ได้ยินนักวิเคราะห์บางคนถึงกับใช้คำว่า lifeline data เลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าสายฟางเส้นสุดท้าย ฟังดูดราม่ามาก
คำนั้นสะท้อนสถานการณ์ได้ดีมากครับ เพราะตลาดกำลังมองหาสัญญาณอะไรก็ได้ แล้วตอนนี้ก็มีแค่สัญญาณนี้เท่านั้นจริง ๆ ถ้าจะให้มองภาพผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะครับ หลักๆ เลยคงมีอยู่ 3 ทาง
ค่ะ
ทางแรกคือตัวเลขจ้างงานออกมาแข็งแกร่งเกินคาด
อืม
แบบนี้เฟดก็อาจจะต้องชะลอการลดดอกเบี้ย ซึ่งก็จะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็ไปกดดันสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตกับตลาดหุ้นครับ
แต่ถ้าตัวเลขออกมาแข็งแกร่ง มันจะดีเหรอคะ คือมันจะทำให้เฟดมั่นใจขึ้นที่จะไม่ลดดอกเบี้ยเร็วไปหรือเปล่า
ถูกต้องครับ นั่นคือสิ่งที่ตลาดกังวลเลย ส่วนสถานการณ์ที่ 2 ก็คือสิ่งที่ตลาดคาดหวังกันอยู่
ก็คือให้ออกมาน้อยกว่าคาด
ใช่ครับ ให้ตัวเลขมันชะลอตัวลงกว่าที่คาด แบบนี้เฟดก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ว่าเศรษฐกิจเริ่มเย็นลงแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเลย
อ๋อ
ส่วนทางสุดท้ายก็คือ ตัวเลขออกมาผันผวนมาก ผิดปกติไปเลย แบบนี้ก็จะสร้างความไม่แน่นอนสูงมาก แล้วก็จะทำให้ทุกตลาดเหวี่ยงอย่างรุนแรงเลยครับ
พอเห็นภาพความวุ่นวายของตลาดภาพรวมแล้วค่ะ แต่เชื่อว่าคนฟังของเราตอนนี้คงอยากรู้ว่า แล้วบิตคอยน์ล่ะ ผลกระทบมันส่งตรงมาถึงตลาดคริปโตขนาดไหนคะ
โอ้โห ส่งตรงและรวดเร็วเลยครับ
ทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ ถ้าตัวเลขแข็งแกร่งอย่างที่ว่า ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้น มันจะไปกดดันตลาดคริปโตให้เกิดแรงเทขายได้ทันทีเลย ภาพรวมก็คือเป็นลบ
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน ถ้าตัวเลขออกมาเย็น